เอาล่ะวันนี้ ชาวต่างชาติของเราอยากจะไปไหนกันนะ <laughs> โอ้นั่นไง เจอแล้วตัวใหญ่จริงๆ โอ้
Hello Ho ho
Hello Hi Hey what's your name
Hello Hey My name is Ben. Nice to Benjamin.
Benjamin
Nice to meet you.
Nice to meet you too. โอ้ Where are you from เนี่ย
I'm from Canada.
แคนาดาโอ้ยมาจากแคนาดาเลย
Yeah.
ขอบคุณที่มานะครับ <laughs> ท่าทางร่าเริงจังเลยอ่ะ เออ เอ๊ะร่าเริงไปแล้ว ปล่อยมือก่อน
<laughs>
<laughs> อยู่ญี่ปุ่นมากี่ปีแล้วเหรอครับ
ปีที่ห้าแล้วล่ะครับ
ห้าปีแล้วนะ
ครับ
แต่งงานหรือยังครับ
แต่งแล้วครับ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
กับคนญี่ปุ่นเหรอ
ครับ ที่ศาลเจ้าอิซึคุชิมะนะครับ
ที่ศาลเจ้าอิซึคุชิมะ โอ้ เหมือนคนญี่ปุ่นยิ่งกว่าคนญี่ปุ่นสินะเนี่ย ยอดเลยคุณเบนจามิน
<laughs> ครับครับ
ครับ
ครั้งนี้แขกรับเชิญของเราคือคุณเบนจามินเรเมอร์จากแคนาดา ประเทศแคนาดาอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ มีพื้นที่มากเป็นอันดับสองของโลกรองจากรัสเซีย คุณเบนจามินมาที่ญี่ปุ่นเมื่อ ห้า ปีก่อน ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่เมืองฮัตสึกาอิจิกับภรรยาและลูกสองคนค่ะ งานของคุณเบนจามินก็คือ Creative Copywriter เป็นงานคิดสโลแกนและโลโก้ต่างๆ
ทำไมถึงมาที่ฮิโรชิมาล่ะครับ
เพราะเอ่อเพราะเหมือนกันครับ เหมือนมาก อย่างเช่น ใบไม้แดงที่แคนาดาก็มี แล้วที่ฮิโรชิมาก็มี สวยมากเลยครับ
คุณเบนจามินชอบใบไม้แดงที่เกาะมิยาจิมะมากค่ะ แน่นอนว่างานแต่งก็จัดขึ้นที่ศาลเจ้าอิซึคุชิมะ และคุณเบนจามินพบรักกับภรรยาในที่ทำงานค่ะ
ตอนเจอเธอผมรู้สึกว่า ว้าวเลยล่ะครับ
รักแรกพบเหรอครับ
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
เหรอครับ
จำไม่ได้แล้ว
เอ๊ะไม่จริงหรอก
จริงๆจำไม่ได้
ไม่จริงมั้งอายเลยแกล้งบอกว่าจำไม่ได้นะสิใช่ไหมล่ะ
ที่น่าตกใจก็คือ คุณเบนจามินจากแคนาดาที่รักญี่ปุ่นและครอบครัวมาก มีประวัติการศึกษาที่ไม่ธรรมดาค่ะ
โอ ซี เอ ดี Ontario College of Art and Design มหาวิทยาลัยศิลปะและการออกแบบนะครับ
คุณเบนจามินจบจากมหาวิทยาลัยศิลปะระดับแนวหน้าของแคนาดา และสร้างของที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครค่ะ
นี่ครับ
อะไรอ่ะ
เฟอร์นิเจอร์
เอ๊ะเฟอร์นิเจอร์ โอ้ แปลกดีแฮะ โอ้ยอดเลยยอดเลยโต๊ะกับเก้าอี้
ใช่ใช่
เอ๊ะ
รวมกันเลย แล้วก็นาฬิกานี่
โอ้ นาฬิกาเหรอเนี่ย
ครับนาฬิกา
แปลกดีเนาะ
รู้จัก Post-it ไหม
ครับ รู้ครับ
ข้างหลังเอ่อมี มีกาวครับ
อ๋อครับ
ดึงนี่ออกได้ แล้วก็เขียนกำหนดการของตัวเองใน สิบสอง ชั่วโมง
แบบนี้เองเขียนใส่ได้เลย
ครับพอสิบสอง ชั่วโมงผ่านไปก็ดึงออกเลย
อ๋อใช้อย่างนี้นี่เองอ๋อ
ทำเป็นตารางเวลาได้เลย
โต๊ะกับเก้าอี้นี้ประกอบจากกระดานแผ่นเดียว เป็นดีไซน์ที่แปลกใหม่มากเลยค่ะ โคมไฟก็แปลกไม่เหมือนใครเลยนะคะ
อยากทำงานแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วเหรอ
ใช่แล้วครับ
ฮะ เริ่มคิดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เอ๊ะน่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบมั้งครับ
เอ๊ะ
อืม
หกเจ็ดขวบก็อยากเป็น creator แล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับ
ไม่จริงมั้ง
จริงสิครับ
ไม่จริงหรอกโอ้
<laughs> จริงๆนะ
ขี้จุเปล่าฝรั่ง
ท่าทางจะชอบการประดิษฐ์ของจริงๆนะคะ เอาละค่ะ แล้วคุณเบนจามินคนนี้อยากจะไปที่ไหนคะ
ไปหาคนประดิษฐ์ของครับ
อ๋อ creator นั่นสินะวันนี้ไปหา creator ของฮิโรชิมากันไปกันเล
ไปกันเลย
ย
ครั้งนี้เราไปที่เขตเกษตรกรรมของเมืองฮิโรชิมาตะวันออกกันค่ะ แต่ว่าแถวนี้จะมี creator อยู่เหรอคะ ลองไปถามกันเลยดีกว่าค่ะ
ดูนั่นสิ
โอ้ยสุดยอดเลยอะ ไปลองถามกันดูดีกว่า
ครับ
ขอโทษนะครับ
โอ้
สวัสดีครับ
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 ทำอะไรอยู่เหรอครับ
ก็ดูแลสวนอยู่นะครับ
อ๋อดูแลสวน
ครับครับใช่ครับ
งั้นขอถามอะไรหน่อยนะครับคือคุณเบนจามินคนนี้นั่นนะครับเขามาจากแคนาดา
ครับ อ๋อครับสวัสดีครับ
แล้วเขาก็มาหาประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆครับแถวนี้มีใครที่เป็นศิลปินหรือ
สวัสดีครับ
creator เก่งๆบ้างไหมครับพอรู้จักไหมฮะ
แม่คนอย่างนั้นแถวบ้านนอกนี่ไม่มีหรอกครับ <laughs> ไม่มีฮะ
โอ้ยแย่แล้วฟังรู้เรื่องแค่ครึ่งเดียวเอง
<laughs>
ตอนที่เรากำลังยอมแพ้เพราะไม่ได้ข้อมูลที่ต้องการนั่นเอง
อ่าทำอะไรล่ะครับ
ว้าวเจ๋งฮะ
เออคุณลุงเป่าขลุ่ยนี่นา
โอ้เยี่ยมไปเลย
โอ้ยใช่ที่ไหนล่ะครับ <laughs> เออเออ
เออเออเกือบแล้ว
ดังแล้วครับดังแล้ว
เกือบจะดังแล้วนะ
ดังแล้วดังแล้ว
ไม่ไหวมั้งยากไปเปล่า
พอตามชายเป่าขลุ่ยปริศนาคนนี้ไปที่บ้าน ก็พบกับ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ เชิญเลยครับนั่งครับ
โอ้ย ดูไม่ธรรมชาติเลยอ่ะไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยต้องมีอะไรแน่ๆมันแปลกๆอยู่นะ
อ้าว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 ระวังล้มครับระวังครับ
<laughs>
ยังไงกันเนี่ยเก้าอี้เนี่ย
จริงๆแล้ว เอ่ออันนี้มันก็เหมือนกันนะครับอ่า
เออ
ฟังแล้วก็รู้เองครับ
ครับ
ครับ
อ่าอ่าคอยดูนะครับอ้าวอ้าว
<laughs> อุ้ย
โอ
โอ้
อ้าวอ้าวทำไมล่ะครับ
้
<laughs> โอ้
โอ
โอ้ยฟันผมจะ
ตกใจ
้
หักนะ
<laughs> ไม่ได้นะนั่งเลยเบนจามินนั่งเลยกลับไปนั่งที่เก้าอี้เลยครับ
อ๋อ อะไรอ่ะอ๋อครับ คือมัน
ยังไงฮะ
คือ
อึ้ง
อืม <laughs> รู้สึกแปลกๆครับ
สุดยอดไปเลยเนาะ
<laughs> เจ๋งฮะ
เออครับ ส่วนการนี้ก็ใช้ตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะครับขอเขาเอากลับมาด้วยก็เลยเอามาซ่อมใช้เป็นขลุ่ยเป่าให้คนอื่นฟังได้ครับ
โอ้
ครับนี่ครับ
ครับ
ว้าว
ขลุ่ยกาน้ำครับ
งั้น ลองดูเลยฮะ
ยอด
ครับ ลองฟังดูนะครับ
ครับผม ว้าวสุดยอด
<laughs> เยี่ยมครับ
<laughs>
โอ้พร้อมมากเลย
โอ้
คุณชิเยกิอยู่ในคาวะนำเครื่องดนตรีทำเองไปเล่นในงานต่างๆค่ะ คุณอยู่ในคาวะเริ่มทำขลุ่ยเพราะว่าเมื่อสิบปีก่อนตอนที่เข้าโรงพยาบาลลองเอากาต้มน้ำมาทำแล้วก็ทำเป็นขลุ่ยได้สำเร็จนั่นเองค่ะ
ผมดีใจครับที่เครื่องดนตรีที่ไม่เหมือนใครเนี่ยทำให้คนอื่นสบายใจได้ <laughs> ผมก็เลยทำขลุ่ยแบบนี้แล้วก็เป่าให้ฟังนะ
ขลุ่ยที่คุณยูเนคาวะทำส่วนมากมาจากของที่ถูกทิ้ง ขลุ่ยของคุณยูเนคาวะจึงแสดงให้เห็นถึงความสำคัญกับสิ่งของค่ะ
จักรยานของลูกสาวนี่มันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ผมเห็นว่าน่าจะเป็นความทรงจำที่ดีฮะ
ครับ อ๋อก็เลยเอามาทำขลุ่ย
ครับครับก็เลยเอามาทำเป็น
โอ้โห
<laughs>
โอ้ยยอดเลย เย้เจ๋งเป้งเสียงเพราะมากเลยครับ
ยอดมากๆเลยล่ะครับ
นี่แหละจักรยานละ
เพราะ
ใช
ครับนี่แหละครั่บ
สุดๆเลยอ่ะ
ต่อไปคือร่มกระดาษค่ะ
สุดยอดเลยครับเจ๋งสุดๆสุดยอดเยี่ยมมากๆครับ
โอ้
ดังแล้วครับดังแล้ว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  โอ้ดังแล้วครับ
โอ้
โอ้
อ่าดังจริงๆอีกที
โอ้มีมีมีนิดนึง
เป่าตรงนี้
อ่ะตรงนี้อ่าให้มันตรงรูครับอ่า โอ
โอ้้นี่เป็นยังไงเป่าได้แน่ต้องเป่าให้ได้
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
ชอบเสียงขลุ่ยแล้วสินะคะ คุณเบนจามินบอกว่าอยากเป่าเยอะๆ เราจึงพาไปทำขลุ่ยญี่ปุ่นชิโนบุเอะด้วยตัวเองค่ะ
เออทางนี้มีต้นดีๆอยู่นะครับช่วงนี้อากาศกำลังดีเลยล่ะ
อากาศนี่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ครับครับ
อากาศสินะโอ้ได้กลิ่นธรรมชาติใช่ไหม
ไม่เหมือนกัน ครับ
สดชื่นดีนะคุณฝรั่ง
ครับสดชื่นดี
จะเจอต้นไผ่ที่ขนาดพอเหมาะจะทำขลุ่ยมากไหมนะ
โอ้อันนี้แหละครับน่าจะตัดง่ายหน่อย
โอ้ดีนะครับ
ให้คุณเบนจามินตัดเลยนะครับ
ครับ
ขนาดพอๆกับขลุ่ยที่ผมทำเลยละเนี่ยตัดเลยครับ
หันทางนั้นเหรอกลับด้านอย่างนั้นนะนะ แหม
<laughs>
วิธีตัดแปลกๆฮะ กลับด้านตัดโอ้อ้าวได้แล้วเก่งแฮะ
โอ้
เป็นไงอ่ะอึ๊บ อีกครับออกแรงหน่อย
ตัดยากแฮะ
อ่าเกือบละเกือบได้ละเกือบได้ละ
อ่ะ ครับ
อ่ะ
เอาละ
อ่ะอึ๊บอึ๊บ
อืม
เอาละครับเรียบร้อยครับอ่ากลับกันเถอะนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
กลับได้แล้วกลับได้แล้ว
ครับขอบคุณมาก
แล้วเราก็นำท่อนไผ่กลับไปยังโรงงานของคุณยูเนคาวะที่สร้างติดอยู่กับตัวบ้านค่ะ คุณเบนจามินจะเริ่มทำขลุ่ยเป็นครั้งแรกที่นี่ ซึ่งมีอุปกรณ์ทำเครื่องดนตรีครบครัน
อ่านั่นแหละเยี่ยมค้รับเยี่ยมเยี่ยม
โอ โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ครับสวยมากครับ โอเคโอเคอ่าอีกทีตรงนี้อ่า โอเค
โอ
เยี่ยม้มากมากครับเออยอดเลย
ได้แล้ว
ดีครับ
โอเค
โอเคโอเค
เยี่ยมมากๆแจ๋วเลย
ครับเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
ทำขลุ่ยนี่สนุกมากเลยครับ
ก็สนุกเหรอ
สนุกครับ
การประดิษฐ์ของเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยนะครับ
จริงด้วยครับ
เอาละครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
สุดยอดเจ๋งจริงๆ เจ๋งมาก
かっこいいね。
ได้ขลุ่ยเจ๋งๆมาแล้วหนึ่งหนึ่งเหลานะครับอ่า โอ้ดังแล้วครับดังแล้วโอ้เก่งนะครับเนี่ยดูดิมีเสียงแล้วด้วย เออมีเสียงแล้วยอดครับเก่งครับ
ครับ ครับผมเป่าได้แล้ว
เยี่ยมครับเยี่ยม
ครับ
และแล้วก็เสร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์ ต่อไปต้องแช่ขลุ่ยในน้ำอุ่นเพื่อล้างสิ่งสกปรกออกจากขลุ่ยนั่นเองค่ะ
อาจุดไฟครับ
ได้เวลาจุดไฟแล้ว
ครับ
จุดไฟเหรอ
ครับ
ว้าว
ต้นไผ่
โอ้ท่อน
อ๋อ
นี่ต้องเอาไผ่
ไผ่
ครับ
เผาไฟนะครับ
โอ
เยี่ยมสนุกจ้ริงๆ
ครับสนุกนะ
เฮ้
ฮ่า
ดีฮะเท่สุดๆเลย
ครับเท่ดีด้วยครับ เออยอดเลย
ผมคือ creator
อ่าอ่า เอาละครับตอนนี้เป่าหน่อยครับเป่าหน่อย
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้โอ้สงสัยจะแรงไป
อีกทีครับอีกทีอีกที
อ่า
อ่ามันแรงไปเมื่อกี้นี้อ่าค่อยๆเป่านะครับลองเป่าดูค่อยๆค่อยๆฟูฟูฟูอ่าใช้ได้แล้วครับใช้ได้แล้วอ่าดีดีดีครับอ่าเป่าอีกอ่าไฟติด
กะแรงยากเหมือนกันนะ อืม โอ้ ฟูฟูเลย โอ้ ติดแล้ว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 โอ้ยไฟแรงมากไม่ธรรมดาจริงๆโอ้
ครับ
<laughs>
โห
โอ้แต่ผมว่ามันยังไม่พอนะ
ว้าว
โอ้ยร้อนฮ
ระวังไฟนะครับระวังไฟ
สุดยอดเลย
ะ
ระวังไฟด้วยนะ
ฝรั่งลมดีอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ว้าวเยี่ยม
ระวังนะครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอาละค่ะ ไฟก็ติดแล้ว ที่เหลือก็แค่แช่ขลุ่ยไว้หนึ่งชั่วโมง
อุ้ยสะอาดเลย แม่เยี่ยมจริงๆนะเนี่ย สวยด้วย
หลังจากที่ล้างสิ่งสกปรกออกหมดแล้ว ก็ตากให้ขลุ่ยแห้ง ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ ระหว่างที่รอเราก็ไปทานอาหารกลางวันกัน ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่เลยนี่แหละครับใช่เลยใช่เลยนี่แหละครับ
เอ๊ะ เออนี่นี่นี่เนี่ยเหรอครับ
ครับครับ
ข้าวปั้นเหรอ
ครับ
ข้าวปั้นเกลือธรรมดาเองนี่นา
อ้าวข้าวปั้นเกลือธรรมดาธรรมดาไม่ดีหรือครับเนี่ยฮะ
อ๋ออย่างนั้นนะครับ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกครับ
ว่าไงอ่า แบบนี้เรียกว่าข้าวปั้น
อ๋อ
โคโคโนเอะนะมันใหญ่ดีครับเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
โอ้ยจริง
ครับเนี่ยกล่อง
โอ
ด้วย
เบ้อเร่อเลย
้
อร่อยด้วยอร่อย
น่ากินจริงๆ
เราทานข้าวกลางวันที่วัดที่คุณยูเนคาวะชอบไปค่ะ
รบกวนด้วยนะครับ
ขอใช้พื้นที่ทานอาหารหน่อยนะครับ
ขอใช้พื้นที่ทานอาหารนะคร
ครั
บ
ั
ขอใช้พื้นที่หน่อยนะครั
บรบกวนด้วยคร บขอัโทษนะ
บ
วันนี้
รบกวน
ครับ
ฝนตกด้วยนะเนี่ย
ด้วยนะครับรบกวนด้วย
<laughs> ขอโทษนะครับ วันนี้ฝนตกเลยมาขอใช้พื้นที่ทานอาหาร
อืม
อืมไปตัดไผ่แต่เช้าเหนื่อยเลยเนาะ
กัน อืมเหนื่อยครับ
อืม
แต่ที่นี่ดีนะครับเงียบสงบดีอะ
เหนื่อย ครับ พลาสติกเนี่ยเป็นขยะที่ยังไงก็ต้องทิ้งนะครับแต่ก่อนจะทิ้งก็เอามาใช้อีกทีก่อนนะครับอืม
อืม เอ๊ะ
ทำแบบนี้ครับเดี๋ยวทำให้ดูครับนี่
เอ๊ะ เอาไปทำอะไรเหรอครับ <laughs> อะไรกันน่ะ
ทำอะไรล่ะครับเนี่ย
นี่ครับตัดก่อน อ่า
จะทำอะไรเหรอฮะ
เดี๋ยวทำให้ดูครับนี่ครับ ทำให้สั่นฟรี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 นะครับ
อ๋อ
อ๋อครับครับ
ดังแล้วดังแล้ว
ใช้ริมฝีปากบนลำบากนะครับ ต้องใช้ด้านล่าง
เออเสียงออกมาแล้วครับ
เออยากนะเนี่ย
โอ้ยาก เออยากอ่ะ
ต้องเอาแทรกไว้ระหว่างริมฝีปากแบบนี้นี่ครับนี่
ครับยากมากเลย
ดูนะครับ
โอ้ยอะไรก็เป็นเครื่องดนตรีได้สินะ ทุกอย่างเอามาเป่าได้หมดเลยเหรอครับ
เป็นไง เออไม่หรอกครับไม่หรอก
อุ้ยผมนี่ตกใจหมดเลยแล้วทำไมถึงได้ทำขลุ่ยล่ะครับ
เมื่อก่อนนี้ผมบ้างานมากครับทำแต่งานอย่างเดียวเลยจนป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วตอนนั้น ผมก็มีโอกาสได้ดูคอนเสิร์ต
อ๋อ
แค่เล็กๆที่จัดในโรงพยาบาลนั่นแหละครับ
อ
เออืผมก็เลยคิดว่าไม่ใช่แค่ให้ฟัง
ม
แต่ถ้ามีอะไรให้ดูด้วยก็น่าจะดีครับ
อ๋อ
ผมคิดอย่างนั้นนะครับ
ครับ แจ๋วเลยเนาะ
ครับไม่ใช่ฟังอย่างเดียว
ครับ คุณเบนจามินอยู่ญี่ปุ่นมาห้าปีแล้ว คิดจะกลับแคนาดาบ้างหรือเปล่าครับ
ผมชอบญี่ปุ่นมากกว่านะ ผมชอบฮิโรชิมามากๆ ผมว่าฮิโรชิมาที่บันทึกประวัติศาสตร์โลกไว้นี่มันมีค่ามากๆเลยล่ะครับ
แบบนี้นี่เอง
คนที่อาศัยอยู่จะไม่รู้หรอกครับ
ใช่ครับ
อืม
แต่คนนอกน่ะจะเห็นอะไรดีๆหลายอย่างเลยครับ
ครับจริงด้วยครับ
อืม
ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็กลับไปปรับแต่งขลุ่ยที่แห้งแล้วที่บ้านกันต่อค่ะ
ทำได้ดีนะเนี่ย รู้สึกได้ว่าทำด้วยใจ พูดจากใจเลย ว่าทำได้ดีมากๆถึงจะเข้าใจที่พูดไม่หมดแต่ทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากแล้วนะ ถ้าเป็นผมเนี่ยคง ต้องอธิบายกันหลายรอบเลย แต่นี่พูดทีเดียวความจำดีมากเลย ไม่หันกลับไปมองข้างหลังก้าวไปข้างหน้าตลอดดีมากดีมาก เป็นคนที่มีมานะ อืม ถือแบบนี้นะครับทำท่าแบบนี้ อ่านั่นแหละนั่นแหละใช่
ขลุ่ยที่ทำด้วยตัวเอง จะเป่าได้เพราะหรือเปล่านะ
เชิญครับ
ครับ
โอ้เปลี่ยนชุดด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เหมือนชาวต่างชาติที่คุ้นเคยวัฒนธรรมญี่ปุ่นเลยดีจริงๆงั้นมาตรงนี้เลยครับ
อืม ครับ
นั่งตรงนี้นะ ทั้งสองคนจะเป่าขลุ่ยให้เราฟังคนละหนึ่งเพลงนะครับ
ครับ
อ่า
เอาเพลงอะไรดีฮะจัดมาเลยชอบเพลงไหนฮะ
เอา บ้านเกิดแล้วกันนะครับอ่าบ้านเกิด
เอาเอาเพลงนั้นเหรอฮะบ้านเกิดนะ
ครับ
ได้ครับเบนจามินไหวไหมฝรั่งครับ
ไม่แน่ใจนะ
<laughs> ฝรั่งไม่แน่ใจงั้นทำเท่าที่ทำได้ก็แล้วกันเนาะ
คุณเบนจามินลองเป่าขลุ่ยที่ตัวเองทำเลยค่ะ
สนุกจริงๆ
ซ้อมแล้วเป่าได้ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ครับใช่แล้วละใช่ครับ
โอ้เป่ามีเสียงแล้วเนี่ยจะเอากลับไปฝึกที่บ้านบ้างหรือเปล่าครับ
เอากลับไปสองอันไปแข่งกับเด็กๆที่บ้านสิครับ
ว้าวขอบคุณมากครับ
อ่าได้
ขอบคุณมาก
<laughs>
รู้สึกยังไงที่ได้พบกับคุณยูเนคาวะนักประดิษฐ์ขลุ่ยคะ
อ้าวเบนจามินเขียนอะไรไว้บอกเราหน่อยสิครับบอกหน่อย
อืม ครับ Create Life
โอ้ หมายความว่ายังไงนะ
เอ่อสำหรับ คำว่า Create Life ที่ผมเขียนชีวิตตัวเอง
อืม
ต้องสร้างเอง
อ๋อนั่นสินะตามหาแล้วก็สร้างสิ่งดีๆเนาะ
อืม
อยากใช้ชีวิตแบบนั้นสินะ
ใช่ครับ
แจ๋วเลย
อ๋อ ดูเหมือนคุณเบนจามินจะชอบขลุ่ยมากเลยนะคะ บันทึกรายการเสร็จแล้วก็ยังซ้อมอยู่เลยอะ พยายามเข้านะคะ ช่วงถามชาวต่างชาติแบบไม่ให้ตั้งตัว เราจะขอดูภาพที่ชาวต่างชาติถ่ายที่ญี่ปุ่นนี้ค่ะ คุณแองเจล่าไมเยอร์จากสวิตเซอร์แลนด์เพิ่งมาญี่ปุ่นครั้งแรก เธอสนใจเรื่องอะไรกันล่ะคะ
เข็มกลัดนั่นอะไรเหรอคะ
เอ่อซื้อจากอากิฮาบาระค่ะ
อากิฮาบาระเหรอคะ
ค่ะ
นี้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ ที่โตเกียวหาซื้อพวกนี้ได้เยอะแยะเลยล่ะค่ะ
อ๋อ
มากมายเลย
ชอบใช่ไหมคะ
เยอะแยะค่ะ ชอบค่ะ
ค่ะ น่ารักนะคะ
ค่ะ น่ารักดีค่ะ
เข็มกลัดโคโทริจัง เธอบอกว่าเห็นแล้วน่ารักดีก็เลยซื้อมาค่ะ แต่ที่จริงแล้วเธอไม่รู้ว่าเป็นใคร
จะเอากลับไปให้ครอบครัวที่สวิสนะคะ ก็เลยซื้อซะเยอะแยะเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
ไปดูภาพถ่ายที่เธอถ่ายกันดีกว่า
เครื่องขายตั๋วอาหารแบบนี้ในยุโรปไม่มีเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ฉันเลยบอกผู้ชายคนหนึ่งว่า
ค่ะ
ฉันไม่เคยมาญี่ปุ่น เขาก็บอกว่าใช้ไม่ยาก แล้วก็สอนวิธีใช้ให้ด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะใจดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
คุณแองเจล่าประทับใจความเป็นมิตรของคนญี่ปุ่นมากๆค่ะ หลังจากผ่านไปสองสามวัน เราก็กลับไปเยี่ยมบ้านของคุณเบนจามินอีกครั้ง
ครับประมาณนี้แหละครับ
อือหือ อู้
นิ้วอย่ากดแรงนะต้องกดเบาๆ
อือหือ อือหืออุ๊ย
อย่างนั้นละอ่า
ไม่ดังเลยอ่ะ
ตอนต่อไป คุณเบนจามินจากแคนาดาจะลองศิลปะญี่ปุ่นค่ะ
เก่งมากเลยเบนจา
โอ้โ
อุ้ย
มิ
หทำเก่งจัง
ฝรั่งฝีมือดี
นเก่งมาก
เลย
อะ
เลย โอ้โห
จะได้อะไรจากศิลปะญี่ปุ่นที่ต้องใช้ฝีมือและความคิดสร้างสรรค์กันนะ